เอาละครับครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสอง ไป โอเค การเดินทางของเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็ พาหนะของเรา
ไอ้แม่ผาผาผาแดงอะ
ครับ
สี่ก็ผาแดงก็
เดี๋ยวเราจะมาดริฟกาแฟกันก่อนนะครับ
<laughs>
ผาเป้าผาแดงนะครับนี่ ยานพาหนะของเรา เป็นไงครับน้าหน่อยขึ้นมาวันนี้ สุดยอด เราก็มาเจิมกันอีกรอบแล้วใช่ไหมครับ <laughs> นี่ครับบิ๊กไบค์ก็ขึ้นได้นะครับแต่ว่า <coughs> ต้องระวังระวังหน่อยนะฮะ ต้องขับอย่างระมัดระวังแต่ถามว่าขึ้นได้ไหมก็ขึ้นได้นะครับที่ผาเป้าผาแดง
สำคัญจะขึ้นบ่ครับ
อ่าสำคัญว่าจะกล้าขึ้นหรือเปล่า ดริปกาแฟบน ผาเป้านะฮะ วันนี้เรามากันสองคนนะครับสมาชิก ธาตุพนมไรเดอร์ครับนี่น้าหน่อยครับ
ครับ